พี่หนูนา
รักมากไหม
ต้องเก็บเงินซื้อแหวนก่อนนะ
เออ
มีงานหรือเปล่าไม่มีเงินเขาไม่รักด้วยนะจ๊ะ
มีเงินเปล่า
เดอะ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 
มีเงินซื้อแหวนหรือเปล่า
ถ้าแลนถ้าแลนโตแลนซื้อเขาแหวนได้
ซื้อข้าวแหวนได้
ในกระจะมีตังค์ซื้อให้เขาแหวน
ขอแม่ไปก่อนก็ได้แม่มีแหวน
แล้วเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อแหวนได้อะ
ถ้าแลน
หืม อะไรอันทำไม ทำดีๆ ฮะ ตอบก่อน จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อแหวน
ตอนนั้นโต
ไอ้โต แล้วโตแล้วยังไง
ทำแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนติดโตแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อแหวน ถ้าโตแล้วอะ ฮะ จะเอาตังค์มาจากไหน
ถ้า ถ้าเรียนถ้าเรียนทำนาน
อ๋อ
ตอนนั้นโต
อ๋อ
แล้วจะทำงานอะไรครับ
ทำนานซื้อแหวน
I know but what kind of job? What you gonna do?
Please.
Police? Oh, okay, okay.
So I, so I, so if I see any thief coming, I'll just go get them and put a handcuff on.
No, ma.